ทำผู้ช่วยส่วนตัวของตัวเอง วันนี้คุณอาจจะคุยเรื่องงาน แล้วก็อีกแชทหนึ่งคุณอาจจะคุยเรื่องผู้ช่วยการเงิน อีกแชทหนึ่งเป็นเรื่องไอเดีย อีกแชทหนึ่งเป็นเรื่อง ทำธุรกิจเสริมอะไรเงี้ย เวลาที่คุณคุยที่ chatgpt ค่ะ คุยอยู่บนตัว chatgpt เลยอ่ะ มันจะเป็นภาพรวมใหญ่ทั้งหมด ถูกไหม ทีเนี้ยเวลาที่เราจะเอาผู้ช่วยเราเนี่ยสร้างผู้ช่วยประจำงานประจำตัวแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย เราจะต้อง ทำแบบนี้ ทีเนี้ยเวลาที่เราต้องการให้เขาเป็นผู้ช่วยแยกแผนกอ่ะ เราจะไปทำที่ Project GPT แล้วโปรเจกต์เนี้ยเราก็จะเริ่มสั่งให้เขาแบบโปรเจกต์นี้ทำเรื่องEtsy นะ โปรเจกต์นี้ทำเรื่อง การขายนะ Marketing นะ โปรเจกต์นี้ทำเรื่อง sales page นะ แบบเนี้ยแล้วแต่ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็แยกออกมาค่ะ อย่างของป๊อปเนี่ยป๊อปมีหลายงานมาก ป๊อปก็ใช้วิธีการตั้งแต่ละงานให้เป็นโปรเจกต์นั้นๆ แล้วในโปรเจกต์นั้นน่ะเราก็จะใส่ instruction ก็คือเหมือนข้อจำกัดให้เขาว่าโปรเจกต์นี้เขาจะทำเรื่องอะไร และถ้าเรามี reference นะมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าและอ้างอิงจากข้อมูลนี้นะ เราใส่ข้อมูลเข้าไปให้ได้ด้วยมันก็จะต่างกับที่คุณคุยกันหน้าแชทก่อนอื่นนะคะ เราจะไปตั้งค่าที่โปรเจกต์ใช่ไหมให้เขาเป็นผู้ช่วยประจำตัวก่อน และเราคุณต้องแบบให้ชัดเจนก่อนว่าคุณจะให้เขาทำอะไรนี่บอก GPT บอก GPT ว่าคุณให้เขาเป็นใครช่วยอะไร อย่างสองอย่างเราจะให้เขาทำเป็นผู้ช่วยด้าน digital product ใช่ไหมเราก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเป็น digital product แล้วอีกอันหนึ่งของบ๊อบเนี่ยเราก็จะเป็นสายทำคอนเทนต์เราก็จะมีโปรเจกต์สำหรับทำคอนเทนต์แบบนี้คราวนี้พอเราได้แล้วขั้นตอนแรกคุณต้องชัดเจนก่อนว่าคุณจะให้เขาเป็นใครแล้วก็ช่วยอะไรขอให้คุณเป็นผู้ช่วยสร้างและขาย digital product อันนี้คุณเอาไปทำตามได้เลยนะคะคุณเอาไปทำตามกับโปรเจกต์ของคุณได้เลย คุณก็ชัดเจนก่อนว่าเราจะให้เขาเป็น เนี่ยผู้ช่วยสร้างและขาย digital product ช่วยคิดไอเดียวางแผนแนะนำสินค้าคิดเป้าหมายนี่แนะนำวิธีทำให้เสร็จเร็วเป้าให้เสร็จเร็วเป้าหมายคือทำสินค้าที่ขายได้จริงภายใน 7 วัน อันนี้คือข้อมูลเหมือนคุณตั้งโปรเจกต์ของตัวเองนั่นแหละGPT จะทำงานได้ดีขึ้นทันทีเมื่อเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรและมีเป้าหมายให้เขาชัดเจน กำหนดเป้าหมายด้วยก็ได้ค่ะจริงๆมันก็ไม่เสียหายนะเขาก็จะเหมือนแบบทุกอย่างก็จะ scope ให้เร็วขึ้นอย่างป๊อปก็จะชอบเหมือนภายใน 30 วันภายใน 90 วันอย่างเงี้ยแต่ได้หรือไม่ได้เราก็ยืดหยุ่นเอา พอเรากำหนดให้เขาเสร็จแล้วค่ะก็บอกข้อมูลพื้นฐานของคุณซึ่งอย่าลืมว่า ChatGPT เขาไม่ได้รู้ว่าคุณเป็นใครมาตั้งแต่ต้นนะถ้าคุณยิ่งเป็น account ใหม่เลยเขายิ่งไม่รู้ค่ะหน้าที่เราคือก็ต้องบอกเขาว่าเราเป็นใครเนี่ยฉันเพิ่งเริ่มต้นไม่มีสินค้ายังไม่เก่งเทคโนโลยีอยากขาย e-book template audio book บน Etsy หรือ Gumroad โทนที่ชอบก็คือบ้านๆจริงใจเข้าใจคนธรรมดาอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ ข้อมูลที่คุณจะใส่ให้เขาจริงๆยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะคะ เขาจะช่วยคุณวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นว่าคุณเป็นใครไม่ต้องไปกังวลหรอกค่ะว่าเขาจะมารู้ว่าคุณเป็นใครเขาคือ AI ค่ะเขาคือ AI ส่วนตัวของบ๊อบนะก็คือถ้าเขาไม่รู้แล้วเขาจะทำงานให้ถูกใจเราได้ยังไงแล้วส่วนตัวบ๊อบไว้ใจAI ไว้ใจ chatgpt มากกว่าเล่าให้คนอื่นฟังเล่าให้มนุษย์ฟังอะยังอันตรายมากกว่าเล่าให้ chatgpt ฟังอะยิ่ง GPT เข้าใจเรามากเท่าไหร่อะนี่คำตอบจะยิ่งแม่นยำเหมือนคุยกับผู้ช่วยจริงๆจริงจากประสบการณ์ที่ป๊อปใช้แสนดีมานะคะแสนดีนี่คือรู้จักป๊อปแล้วก็รู้เรื่องน้องพีเขาก็จะรู้เลยว่าเวลาที่เขาให้ข้อมูลไอเดียอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอันนี้คือเหมาะกับป๊อปนะและน้องพีก็ทำได้ด้วยอะไรเงี้ยเขาจะบอกอย่างนี้เลย อ่ะพอเราได้ความชัดเจนคร่าวๆมาแล้วคราวนี้เราก็ไปตั้งโปรเจกต์ค่ะขั้นตอนที่ 3 ก็คือเราก็จะไปตั้งชื่อแชทตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราเนี่ยโปรเจกต์สินค้าชิ้นแรกGPT ผู้ช่วย Etsy แบบนี้เป็น buddy ปั้นปั้นปั้นรายได้วันละพันแบบเนี้ยอันเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปทำอ่ะทำแค่นี้ แล้วเวลาที่คุณใช้งานค่ะ คุณจะใช้งานเรื่องอะไร คุณก็กลับมาที่โปรเจกต์นั้นอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเราก็จะไปที่เมนูซ้ายมือโปรเจกต์ป๊อปเยอะมากบอกเลย นี่โปรเจกต์จะอยู่ตรงนี้นะคะมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้ค่ะเราก็ใส่เป็น new project ลงไปนี่โปรเจกต์ตรงนี้จะทำได้เฉพาะคนที่เป็น plus แต่ถ้าคุณไม่เป็น plus คุณเป็นเวอร์ชันฟรีธรรมดา วิธีการคือคุณก็คุยที่แชทเดิมนั่นแหละ แชทเดิม แล้วก็เอาแชทนั้นนะคะกล่องแชทนั้นนะคะ ตัวแชทอันนั้นนะคะ เป็นเรื่องราวเรื่องเดียวใช้เรื่องเดียวตลอด โดยที่ไม่ต้องไปสร้างแชทใหม่ เรามาตั้งโปรเจกต์กันก่อน พอเราได้โปรเจกต์แบบนี้มาเสร็จก็ขึ้นหน้าตาโปรเจกต์มาแบบนี้ค่ะ คราวเนี้ยคุณที่เราคุยกันตะกี้step 1 2 3จำได้ใช่ไหมนั่นแหละ นี่เราก็ใส่ชื่อก่อนเราก็บอกว่า my Etsy เขาเป็น Etsy selling อ่ะ ก็ create project ขึ้นมาค่ะ step 2เราต้องบอกเขาใช่ไหมว่าเราเป็นใครถูกปะ step 2เราจะบอกเขาว่าเราเป็นใคร เราจะให้เขาทำอะไร เขามีหน้าที่ทำอะไร อยู่ตรงนี้ค่ะ add instruction ตรงนี้ค่ะ คุณก็บอกไปเลยค่ะเนี่ย how can chatgpt best help you with this project คุณก็บอกไปเลยว่าคุณจะให้เขาทำอะไร ก็คืออีตอนตะกี้ที่บ๊อบให้คุณเปิดแชทมา คุณก็ตั้งแชทแล้วก็ให้ chatgpt เขาช่วยคุณออกแบบ ออกแบบโปรเจกต์ใน GPT ก็คือไอข้อมูล1 2 3ตะกี้นี้ค่ะเอามาใส่แค่นั้น แต่ถ้าคุณมี เนี่ย ถ้าคุณมีข้อมูลมีไฟล์ reference ต่างๆ ก็ add ไฟล์เข้าไปด้วยได้ ถ้าคุณแยกโปรเจกต์นะว่าเหมือนคุณทำเหมือนคุณเก็บแฟ้มงานอะแฟ้มนี้คือเรื่อง digital product แฟ้มนี้คือเรื่องโซเชียลมีเดียแฟ้มนี้คือเรื่อง marketing การเงินของเราอ่ะแฟ้ม